รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราพาท่านผู้ชมมาที่วัดอินทรวิหารเป็นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่นะคะตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์ก่อนหน้านี้เป็นวัดวัดเก่า
ค่ะ
โบราณเลย พอย้ายเมืองมาจากอยุธยามาอยู่ที่นี่ก็มาบูรณะนี้นะคะแล้วก็มีนายอินคนหนึงเป็นชาวลาวเขาก็มาบูรณะเดิมชื่อวัดบางขุนพรหมนอกจากนั้นก็เลยกลายเป็นชื่อวัดอินเพื่อให้เป็นเกียรติกับผู้ที่ลงทุนบูรณะใช่ค่ะ
สร้างวัดขึ้นมาอ่า
วัดอินทรวิหารหรือเรียกสั้นๆว่าวัดอิน ตั้งอยู่ย่านเทเวศเชิงสะพานพระรามแปดใกล้สี่แยกบางขุนพรหมค่ะ บางคนจะเรียกกันว่าวัดหลวงพ่อโต ซึ่งบริเวณลานกลางวัดจะมีพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทขนาดใหญ่ สูงตระหง่านถึง สามสิบสอง เมตรค่ะ โดยที่ยอดเกศมาลาก็ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาอีกด้วย
วัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญมากเพราะว่าอาจารย์ลักษณ์เคยบอกไว้บอกว่าเราควรจะต้องไหว้พระที่เป็นแบบว่า
พระองค์ใหญ่อะฮะ
พระองค์ใหญ่แล้วเป็นปางอุ้มบาตรอาจารย์ลักษณ์บอกว่าจะมีกินมีใช้ตลอดทั้งปีดังนั้นวันนี้แหละเราต้องมาไหว้สักการะขอพรซะหน่อย
อ๋อ นะฮะ
อีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญนั่นก็คือ บริเวณศาลาหกเหลี่ยม จะมีบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี สร้างบ่อน้ำมนต์แห่งนี้เอามาแจกจ่ายให้กับผู้ที่ศรัทธาในช่วงขณะที่กำลังก่อสร้างวัดอินนั่นเองล่ะค่ะ
นี่นะพระพุทธมนต์สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะก็จากด้านใน
ค่ะ
ที่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็จะต่อออกมาด้านนอกเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือประชาชนสามารถที่จะแบบว่ามารับน้ำมนต์กลับไปเป็นสิริมงคลได้อย่างนี้
ค่ะ ค่ะก็ ตักแล้วก็ใส่มือ
ค่ะ
รูปหน้ารูปตา
แล้วก็พรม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 อย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมีจุดที่บางคนก็เอามากรอกใส่ขวดเล็กๆกลับบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ไปพรมน้ำมนต์ที่บ้าน
ขอให้นามพระพุทธมนต์นี้จงนำมาซึ่งมงคล ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขปลอดโรคปลอดภัยทุกอย่างเถิดสาธุสาธุ
เอาล่ะอิ่มบุญกันเรียบร้อยแล้วนะคะมีโอกาสได้มาย่านนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินชมตลาดหน่อย
เป็นถิ่นช้อปปิ้งเก่าตั้งแต่สมัยรุ่นแม่จริงๆแล้วเป็น
ค่ะ
downtown นะฮะบางลำพูเทเวศเนี่ยเป็นที่ขายของตั้งแต่ตั้งแต่สมัยสร้างเมืองรัตนโกสินทร์เลยแหละอยู่รถเมล์อ้อ
นี่ เดี๋ยวไปดูซิว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปร้านรวง
ยังอยู่ไหม
ร้านอาหารมีอะไรน่าสนใจไปเดี๋ยวเราพาไปชมกันวันนี้ไปครับผม
ย่านนี้จะคึกคักกันตั้งแต่เช้าเลยล่ะค่ะ จะมีทั้ง แผงลอยและตึกแถวริมถนนที่เปิดเป็นร้านขายของให้ผู้คนได้มาแวะซื้อหาจับจ่ายกันตั้งแต่เช้าเลยทีเดียว
ย่านนี้ก็คือระหว่างเทเวศกับบางขุนพรหมถ้านึกถึงแถวนี้พี่นึกถึงอะไร
อ๋อแบงค์ชาติ
แบงค์ชาติอยู่ตรงข้างหน้าเรา
ซึ่งเคยเป็นวังบางขุนพรหมใช่ไหมตัววังเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วแล้วก็แบงค์ชาติเป็น
ค่ะ ถ้าแถวนี้ของหนูเนี่ยหนูจะนึกถึงนู่นห้องสมุด
ห้องสมุดแห่งชาติอะนะ
ตรงแยก สมัยตอนทำทีซีด
ท่าวาสุกรีอะนะโอ้โหหนูมาด้วยเหรอ
ใช่ตรงนั้น หนูมา
พี่ว่ายุคหนูนี่ใช้คอมกันหมดแล้ว
ยัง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 หนูยังหาข้อมูลในในแบบ
อ๋อ
อยากดูรูปภาพอยากอะไรแบบสัมผัสด้วยมืออะไรเงี้ยมาหาที่นี่ค่ะห้องสมุดยังเปิดอยู่นะทุกวันนี้
เปิดอยู่ยังใช้อยู่
โอเค อ่ะ
ตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นเป็นการรวมแบบ ร้านแบบสมัยก่อนเขาเรียกว่าเหมือนโชห่วยแล้วก็ร้านที่เปิดหน้าร้านขายไม่ได้เป็นห้างที่เข้าไปแล้วเป็นแอร์เปิดประตูเลื่อนอะไรเป็นแบบเห็นจะๆและต่อราคาได้
อ่า แต่เขาบอกงี้ใช่กำลังจะพูดว่าราคาของคือค่อนข้างแบบดีมากพี่เหมียวพกเงินอยู่เท่าไหร่วันนี้ สองร้อย
เนี่ย
หมื่นสามร้อยหกสิบซื้ออะไรได้บ้าง
มีอีก
อ๋อโอเค
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจไม่รู้ไปไหน
แมส
เอ
ตลาดสดพระรามสี่ใช่พระรามสี่ค่ะสวัสดีค่ะนี่ไหม
อพระรามสี่นี่ไงรายการนี้ ค่ะดูประจำ
ขอบคุณนะคะเข้าเข้าช่วงเทศกาลนิดหนึ่งปีใหม่ก็จะต้องมีของตกแต่งอะไรช่วงเทศกาลอย่างนี้
อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับ
นี่อันเล็กๆไงพี่เหมียวนี่นี่นี่ติดจงไงจงเงวเล็กๆอย่างนี้
เออแก่น เท่าไหร่
ยี่สิบบาทอ่ะเนี่ยช้อปปิ้งกันไปเรื่อยๆอยู่ตามนี้แหละ
ยี่สิบ อ้าวชุดทำงาน
นี่ชุดทำงานก็มานี่เห็นไหมชุดทำงานพี่เหมียว
ชุดทำงาน
<laughs> เงินที่มีเจียดเอาไว้ทำอะไรอ๋อซื้อลอตเตอรี่
แปดสิบใช่ไหม
เงินสามร้อยหกสิบเมื่อกี้พี่เหมียวซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วสองร้อยบาทค่ะ สวัสดีค่ะ
ของใช้ สวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะแม่แม่
นี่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 อันนี้นี่
ซื้อขนม นี่พี่เหมียวเวลามาเดินมาเดินตรงนี้นึกถึงเหมือนตลาดกิมหยงมีความขายขนมอะไรแบบต่างประเทศอย่างนี้เนาะ
นี่กินแล้วลืม เออเออ
อีกหนึ่งเสน่ห์ของตลาดก็คือสตรีทฟู้ดหรือร้านรถเข็นริมทางเนี่ยล่ะค่ะ บางร้านก็ทำสดใหม่พร้อมเสิร์ฟ ซึ่งเป็นของกินที่พร้อมหิ้วกลับไปกินที่บ้าน หรือหิ้วขึ้นไปกินที่ออฟฟิศยามว่างก็ได้ค่ะ อย่างขนมโบราณข้าวตังเมี่ยงลาว แม่อุดม ร้านนี้ล่ะค่ะ
ข้าวตังเมี่ยงลาวของคุณยายอุดมค่ะถ้าเป็นรุ่นรถเมล์เนี่ยก็จะเห็นแบบว่าแม่ของคุณยายนะคะคุณยายจะอยู่ที่หน้าร้านมนนมสด
ค่ะ ค่ะ
เวลาแบบไปสมัยก่อนก็ต้องเจอข้าวตังของคุณยายเนี่ย
แล้ว แล้ว ตามไปที่บ้านตอนนี้คุณยายก็จากไปแล้วคุณลุงก็สืบทอดต่อ
ใช่
ขายอยู่ที่ไหนบ้างคะ
ลุงขายอยู่นี่
น้องชายอยู่วัดมงกุฎ
น้องชายอยู่วัดมงกุฎ
เราจะหนักเมี่ยงเราก็เลยจะซื้อเมี่ยงเยอะ <laughs> อันนี้หน้าตั้งก็เป็นน้ำแกงนะฮะ
ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะทานข้าวตังเมี่ยงลาวแบบโบราณโบราณสูตรดั้งเดิมแวะมาได้เนาะ
อุดหนุนไปแล้วชุดละสามห้าสามชุดร้อยค่ะ
ค่ะ คือมันชุ่มฉ่ำที่ตรงไก่ แต่อันนี้ดั้งเดิมจริงๆถ้าเรียกคำว่าข้าวหมกไก่มันต้องเป็นแบบนี้
ทั่วไป ข้าวหมกไก่คือต้องหุงไปพร้อมไก่ รวมยาง
ย่านนี้เนี่ยเป็นย่านที่เรียกว่าเหมือนตลาดออฟฟิศสมัยแรกๆของกรุงเทพเลยนะคะ ข้าวเกรียบปลานี่
เส้นต้องพูดว่าเส้นด้วยยั่วจริงๆเลยมี
อืมเหมือนกินลูกชิ้นปลาทอดอ่ะพี่เมียว
กินข้าว ปลาระเบิดอ่ะ
อืม
คือเขามาเดินเจอแล้วเขาปิดว่าให้เซ้งขนาดเราได้มาเนี่ยคนที่เขาขายอยู่ก่อนหน้าเราแล้วอ่ะเขายังบอกว่าเขาเดินทุกวันเขาไม่เห็นเลยว่ามีป้ายเซ้ง ก็เหมือนเป็นสิ่งที่ง่ายเนาะเหมือนพระเจ้าให้
ตลาดสดพระรามสี่